สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องงามโชค Family ค่ะดู วันนี้ พี่ชายน้องสาว เขาจะพากันไปไหนน้อเนาะค่ะ วันนี้นะคะ ไปพี่งามลูก โอ้งามตาเก่งแล้วดูค่ะ เขาก็ค่อยๆเดินนะเนาะ
คนแรกเดี๋ยวนะคนแรกก่อนคนแรกจอดก่อนครับ คนแรก นี่ครับ คนแรกครับผม
สวัสดีครับน้องยาซูเปอร์เทนครับ
เอาดัง น้องเบียร์ซูเปอร์เทนครับผม
สวัสดีครับน้องเสียอาชีวะครับ
โอ้น้องเสียอาชีวะนะครับผม อันนี้ผู้ใดครับผม
สวัสดีค่ะน้องบุฟเฟ่ค่ะ
ผมเป็นยังครับ ไม่ซื้อหรอ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว ดูงามตาเริ่มเก่งขึ้นแล้วนะคะ ดูค่ะ โอ้โหกางหูด้วย เราต้องเดินตามหลังเขานะคะ เดินนำหน้าไม่ได้ <laughs> เพราะเขาจะดันแม่เขาเนาะ เดินค่อยๆเดินเจ๊วาด ได้ยินเสียงรถ ดูงามตาเฮ้ยเฮ้ยงามตาเห็นรถเห็นรถ เฮ้ย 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 <laughs> แต่ละคน แต่ละคนร้อนร้อนร้อน งามตาจะพาแม่ร้อนแล้ว นะ ดูค่ะแวะกินหญ้ามาลูกมา มาเร็วเร็วมาเร็วเร
เขาให้อาปากกว้างๆผู้เหละ
็ว มาเจวาดมา
อะไร
ทำไม กันไหนเจอจริง
โอ้ยไม่กัด
งามตาจ๋า มาเพื่อนเยอะแยะ
ได้กลิ่นม้า
มาอยู่เฉยๆยังเป็นมองมัน
หาดมหากินเนาะ
ไม้เขาได้กลิ่นไง โอ้เสียงรถเด้อลูก อุ้ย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 งามตาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
โอ้ยเหยียบไว้เหยียบ งามตาเหยียบไว้
ไปเลย
ไปลูกไป
ลูกบัวไหม เจอวัว
โอ้พ่องัวอีกบาทนี่เอ้า งัวย่านสร้างสร้างก็ย่านงัว <laughs> งัวหลายโตได้เนาะสร้างสี่โต <laughs> โอ้เก่งใส่งัวอีกเบิ้ง เบิ้ง เก่งใส่งัวอีกเก่งใส่งัวอีก
ไม่ใช่เพื่อนเด้อ
เออ เนาะ <laughs>
เอ๊ะต้องเรียกกูจ้า
งัวได้ละนั่นบ่แม่นนี่หยังได้นั่นคิดว่าลูกหมาอยู่บ้านบ่ มาแล้วมาแล้ว ครอบครัวหันษามาแล้วนะคะ ตอนนี้ เอ้ยเอ้ย วันนี้มาไม่ครบทีมนะคะพี่เจีย ไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนเนาะนะคะ นี่ก็จะมา พี่เวียนะคะพี่เวียพี่เซีย เนาะแล้วก็น้องปูเป้นะคะ
ไปเลยเลยไม่โคไปอ่ะเป็นลานกว้างๆ
ดูก็ไปโกย
ท่วมแล้วเขาก็ทำที่กันน้ำไว้นั่นน้ำตัดขาดแล้วนั่น ไปเราไปเลยตรงนั้นเลยหลังไม่โคไปตรงน้ำตรงน้ำไหลเข้า
งามตาอยากเล่นน้ำแล้ว
ข้ามไปตรงนู้นค่ะ
ตรงที่เราไปใส่มองก็เล่นได้ดิ
น้ำ มาแล้วนะคะตอนนี้
โอ้ที่น้อย
ครับ
สร้างขึ้นเป็นง่อยทั้งนั้นพายเลยว่ะ
มันจมได้บ่เมื่อคืนได้หลายบ่ครับ
ได้ประมาณจะโลกกว่าๆนี่นะ
คือกลับเร็วเถอะครับ
โอ้สองมือเลยเว้ย
มาหา2 มื้อแล้วนะ
เออตัวนี้มันออกได้กี่เดือนแล้ว
2 เดือนครับ
ไปกันแล้วนะคะ
ขี่ไปหรือขี่ไป จอดจอดจอด จอดตรงนั้นเลย
มันไม่
ตรงนั้นมันจะใสกว่าไหม
ไม่ลึกตรงนี้แหละ
ไม่ลึกหรอกเข้ากันเหมือนกัน มาเมียเข้ามา เอา เอา โอ้
ดึงสกัดไปเนาะ
หีเนี่ยแบบตัว
อ้าวมันจะเป็น
โยเซ่งโยเซ่งมาจ้าย่องเจ้า เดินมา ไปได้น้ำนี่ มันเราแซ่บบ่ ไปกินลงไม้กัน เดี๋ยวอลังนี้
ดันเม
อยากขึ้นเรือ
ย่างเดียวเลย อยากขึ้นเรือบองงามตา
ขี่เรือเขาหักเด้อ
ไป
ลมริมทางครับ ค่อยๆหน่อยค่ะ
เมื่อยจ่อย
ไปเลยไปเลยน้ำตกไปเลยน้ำตกเลยน้ำตกน้ำตก
ดูเขาจ่อยจ่อยซ่าจ่อยซ่า
ไปเลยน้ำตกไปน้ำตก โอ้โห
น้ำไหลผ่านมาแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยค่ะ ไหลเข้ามาแล้ว
เอา
เอาฟังทางเขาเลยแบบนี้เนาะ ต้องไปยังไงมัน โอ้ดีใจดีใจ
ไหนลูกมาใส่รถเข้าไปก่อน
เดี๋ยวเราจะให้เขาอาบน้ำแล้วก็กลับบ้านกันเลยนะครับผม
ให้พี่งามอาบน้ำก่อนนะคะ กลิ้งเลยพี่งาม เขาก็ไปกินหญ้า สองสามีภรรยากับลูกสาวกินหญ้าให้พี่งามอาบน้ำก่อนนะคะ ทีละคนเพราะว่าวุ่นวาย <laughs> ครอบครัวตัวป่วนนะคะ เฮ้ยอ้าว ขึ้นมาพี่งาม ทีละคนทีละคน นี่เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยนะคะแม่คะ เอ้ย
วัดมา
อ้าวคิวเจวาดแล้ว อ่ะ พี่งามชวนน้องอาบน้ำ พี่งามบอกว่างามตาอย่าดิ้นงามตาอย่าดิ้น งามตาก็จะยกล้ออย่างเดียวเลยเนาะ ยกขาด้วย ยกล้อด้วย วาดบอกว่าโลนอีหลีลูกข่อย
ได้ป่ะ
เออ
เอาแล้วเด้อยายวาดเอาแล้วเด้อ โอ้ยอาบน้ำไม่เสร็จหรอก นี่เลย แม่ทำให้ลูกหลอนตลอดเลยโธ่อาบน้ำไม่เสร็จหรอกยายวาดเดิน ทุกคน เหมือน นี่ยังไม่ครบ3 เดือนเลยนะครับ เหมือนคึกแล้วเนี่ยเหมือนคึกแล้วเนี่ยคึกแล้วยายวาดคึกแล้วเนี่ย คึกแล้ว อาเป้มา เป้มาไป โอ้
ดูงามตาค่ะ อาบน้ำมาเสร็จหมอบอยู่นู่นนะคะ ส่วนคุณพ่อ นี่ค่ะ คุณพ่ออาบอยู่นี้นะคะ
น้ำให้พี่โอเล่ก่อน
ในบรรดาครอบครัวเขานะคะ ไม่หลอน ดูแก้มพ่อเล่สิ
ขี่ช้างมาแล้วก็ชิดตรงนี้เลย เสร็จแล้ว กลับบ้านครับผมกลับบ้านก่อน
โอเคค่ะน้องปูเป้ก็ขอมีคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปแรกและใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มา มาเรียนเนี่ยผมนะครับผมมาแล้ว
อืม